อุ้ยสวยอ่ะ ยี่สิบบาทเอง เดินดูก่อนหรือมีแค่นี้อ่ะ
มันมีส่ำนี้ล่ะ
ว่าอันนั้นสวยว่ะ ใหญ่ๆนะ
หือ
ใหญ่ๆนะสวย
อันไหน อันใหญ่
นั่นนะเออ หาแนวกินกันจ้า อิหยังเป็นตากิน บ่ค่อยมีหยังนะ
ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยว ยำ
บ่ค่อยมีแนวกินหรอก จักจะกินหยัง
มีฮอดแฮมเบอร์ กินไหมแฮมเบอร์ไหม แฮมเบอร์เกอร์เบ้อเร่อเฮ่อ
กินอันที่บ่เคยกิน
อืม ปุ้น
พู้นก็บ่มีหยังหรอก
มา หอยทอด แล้วก็มีหอยทอด
มีคอนเสิร์ตอยู่เด้อจ้านี่ แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้น มาเร็วโพด เขาบ่ทันได้ขึ้น ขึ้นประมาณสามทุ่มพู้นมั้ง ตอนนี้แค่สองทุ่มเอง
เอาไหมเนี่ย
ไปไปไปเดิน เอาหยัง โอ้ย ตอนนี้ ครัว ยามมื้อวันก็สิงาม พอกัน โอ้ย มาจ้า มาลอยกระทงนำกันเด้อจ้า รอเก็บเหรียญ
กูมีอยู่ยี่สิบเฮ้ยสี่สิบกูมีอยู่หกสิบกูรู้ ไม่กูมีอยู่ มันกล่องเท่าไหร่มันกล่องมันกล่องละ ห้าบาท เดี๋ยวกูไปขอยี่สิบ นี่กระทงเนี่ยมีตังค์ไม่ต้องซื้ออันใหญ่มาก ใส่อันใหญ่อันใหญ่กล่องเดียวพอเลยกูเหลือสี่สิบห้า
งงหยังแม็กนัม
เออ
เฮ็ดหน้างง
ไม่ต้องกูซื้อกล่องใหญ่ มึงมากันอยู่ตรงนี้ ไปขอไปขอ
ไปพุ่น แม็กนำไปร้อยแล้ว มาลอยกระทงนำกันนะจ้า
แม่พวกมันอย่างเร็วอ่ะ ใครมาหากูทีใครวะ
เฮ้ยเอียงเอียง
เฮ้ยเขาปาดเอานี่ซื้อ
อ่ะอ่ะ
เขาบ่ได้ถ่วงน้ำหนัก
เดี๋ยวกูเข้าไปเก็บไม่มีสตางค์หรอกกูไม่ได้จ่ายวะ
หน่วยองครักษ์
มีปะเนี่ย เบิ่งบรรยากาศนะจ้าบรรยากาศรอบๆสิเงียบเหงาจักหน่อยหนึ่ง ของขายก็บ่ค่อยหลายปานใด ไปทางนี้มัน
ไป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 ทางไหนก็ไป
หาหาตัวไม่เจอเนี่ย บอกเลยว่า
กระทงก็บ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ เด็กน้อยรอเก็บตังค์ เมื่อกี้ก็ถามว่ามีบ่ตอบว่าบ่มี เก็บเหรียญ อุ้ย หอมสินนะจ๊ะ เออ ไปทำบุญกันนะจ้า สวยปะจ้า ไปเลยล่ะไปซื้อดอกไม้ธูปเทียน เอา ตรงไหนตรงนี้ตรงนั้นตรงตรงนู้นทำอะไรอ่ะ ฮะ
ไอ้ไข่
อ๋อ ทำบุญนำกันนะจ้า มาไหว้พระนำกันจ้า คอนเสิร์ตเริ่มแล้วเด้อจ้า ตอนแรกคนบ่ค่อยสนใจ พอบอกว่ารำวงว่าซั้นว่า คนจักมาแต่ไส หลายคัก พากันมักคักรำวงน่ะ คนก็เริ่มเข้าไปเรื่อยเรื่อยเด้อจ้า คนสนใจ มาเบิ่งพลุเด้อจ้า เบิดแล้ว เบิดอีหลี <laughs> โอ๊ย ได้คราวเดียว เริ่มหิวแล้วจ้า มาหาอิหยังกิน หอยทอดเด้อจ้า อยากกินหยังร้อนร้อน คือสิแซ่บ มาเติมพลังก่อนจ้า เบิ่งพู้นน่ะ โซ้ยเอาโซ้ยเอา แม็กนัม เบิ่งเขาจุดพลุน้อยบ่จ้า พู้นทางหลังพลุน้อย พระจันทร์มื้อนี้ก็สิเป็นอึมครึมอึมครึมเนาะจ้ะ เมฆก็สิบังจักหน่อย เพราะว่าฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เลยบ่ค่อยสว่างปานใดนะจ๊ะ ไปกลับบ้านกันเด้อจ้า